มามาพี่น้องครับ มาเอาเลขครับ วัดเขาซองลมครับ
ตามของเราเถอะ จะมากน้อยเท่าไหร่
เห็นอยู่
ตามหนูไว้นะ
ตรงไปเลย ตรงไปเลย เลี้ยวซ้าย ไปสังเกตดูว่าทางไหนรถไปเยอะๆ แต่เราสังเกตดูให้ดีแล้วกัน สำหรับผู้พูดเคยเห็นแล้วกัน แต่ตอนนี้
นะครับ บูชาเอาธูปเทียนกันครับพี่น้อง
ให้ถูก ถูกจริงๆ เพียงแค่เรามองไม่เห็นตัวสิ่งลี้ลับ เราอย่าได้ดูถูกดูแคลน เพราะเรามองไม่เห็นตัวเขานี่แหละ แต่เขาเห็นเรา เราเห็นตัวเรา เราจะหายใจให้เต็มก่อนนะ เราจะไม่สามารถอยู่ได้นานนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่นี่ทุกคนนะ ต้องพูดปากกับใจต้องตรงกันทั้งหมด เราก็ชอบคนซื่อสัตย์
เอาเด้
เราอยู่ได้นานก็จะไม่มีงานเป็น
อมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่
ไม่โลภ
ประทานพรให้ลูกหลานเด้
โลภอะไรถ้าท่านไม่ชอบแน่นอน
อ FC
ไม่โลภโกรธหลงเครียด
ผู้ที่เข้ามาเบิ่งก็ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละเรา เราได้เจ็บได้ป่วย มันก็ได้ มันก็ได้
อันนี้เราจะมาขอพรกันนะคะ
มีเรื่องก็ขอ เรื่อง ไม่มีงานทำ
ขั้นตอนแรกเราก็จะเขียน
ขอให้มีงานทำ
หนูจะเขียนแล้ว
ผ้าแดงก่อน
ขอให้หน้าที่การงาน ไปตลอด
อันนี้เขาจุดอยู่นี่มือเอาเงี้ยจุดเฮียนกันได้
เราทำงานดีๆทำ
เงี้ยได้
เฮียน
ไม่อดไม่อยากไม่จน
จุดอยู่นี่ก็ได้
คราวนี้ก็ได้
เอาไปไหว้ซะก่อนบ่จังจุด
ไม่เป็นไรเด้ออธิษฐานขอเอา
จุดอยู่บ้านก็ได้
ขอปู่เอา ปู่ท่านให้อยู่แล้ว
เอามาดูเด็กเขียนชื่อพี่น้อง
ให้เมตตาทุกคน
ดูน่ะ
คนชอบทำบุญ
ลูกสาวเก่งขนาดเขียนชื่อก็เป็นนะ
ชอบทำบุญด้วย ท่านก็ให้พร
เรียนเก่งๆกัน
ได้รับไปคนละเล็ก100 บาท นะครับ
มาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ได้เลขอะไร 9
9เหรอ อันนี้6หรือ9อ่ะ 9แล้วกัน
มาพี่น้องมาเบิ่งกัน
ไว้เป็นการแห่ของเราด้วยเราจะแจดูเพียงได้ 1,000 บาทนะลูกนะ
ลูกสาวสิจับให้นะครับ
ตรงนี้ทำไมที่เราเกิดมาหน่อยตัวเล็กตัวน้อย
เลขอะไร เลขอะไร เลขหก
ผมตั้งใจทำ100 บาทครับวันนี้จะให้ใบโชว์ไป ให้ใบโชว์ไปติดที่หน้ารถกันไว้
เลขหนึ่ง
สำหรับท่านใดทำ200 บาท ถ้าเหรียญเพื่อเกิดน้องกำลังฉีดกันแล้วก็
เลขอะไร
เอาไปติดป้ายให้คอกันไว้
เลขอะไร เลขหนึ่ง
เอาลงไป
โอเค
ตรงนี้แล้วก่อนจะไปก็จะกราบเคารพกันมาสักหน่อย
611
สมุดลงกดตรงนี้นะลูกนะ หลังลงกดไว้เช่าบูชาแผ่นทองแล้วก็แท่งทองลูก ร่วมกันเป็นเจ้าภาพแข่งกับทางวัดเททองหล่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่กัน ตรงนี้นะลูกนะก่อนจะไปก็จะกราบ